ไปต่อกันที่อีกหนึ่งงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 13 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับก็คือในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะครับจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้ทาง NBT Connext นะครับเลยได้นำเอากระแสเรื่องราวนี้นะครับมาดูเรื่องของศักยภาพผ้าไหมไทยนะในภาคของเศรษฐกิจและเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับคุณออมสุภนิดาใน Trend Tips Talk ครับ
ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยติด top 5 ผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทยโดยมีมูลค่าถึงกว่า 1,400 ล้านบาทค่ะ แฟชั่นผ้าไทยไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความงดงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมและความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยค่ะ แฟชั่นสไตล์แบบไทยได้รับความนิยมอย่างมากในเวทีนานาชาติ และปี 2567 นี้ก็เป็นอีกปีที่ผ้าไหมไทยจะก้าวไปสู่เส้นทางโลกค่ะ ผ้าไหมไทยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เกิดจากภูมิปัญญาศิลปะและวัฒนธรรมของไทยมาอย่างยาวนาน รวมถึงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนระดับ SME ที่ใช้คนเกือบทุกขั้นตอนเลย ซึ่งกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนับแสนครอบครัว จึงมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนไทยเป็นอย่างมาก ข้อมูลจากสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ สรุปรายงานการส่งออกผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทยในช่วงเดือนเมษายน 2567 พบว่าผลิตภัณฑ์ผ้าไทยติด top 5 ผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทยที่มีมูลค่าส่งออกมากที่สุด โดยมีมูลค่าถึงกว่า 1,400 ล้านบาทค่ะ ส่วนด้านนโยบายจากรัฐบาลกรมหม่อนไหมมีเป้าหมายในปี 67 ในการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรหม่อนไหมให้มีรายได้เพิ่มขึ้น 3 เท่าภายใน 4 ปี โดยเกษตรกรต้องกินอิ่มนอนอุ่นทุนมีหนี้หมด โดยเป้าหมายปี 67 คือการเพิ่มจำนวนเกษตรกรและผลิตผ้าไหมให้มากขึ้น รองรับความต้องการทั้งในและต่างประเทศค่ะ และเร็วๆนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืองานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 13 ในวันที่ 31 สิงหาคมที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา คณะเอกอัครราชทูตและคู่สมรสกงสุลใหญ่ประจำประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ และอีกหลายหน่วยงาน ร่วมกันจัดเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไหมไทย และทำให้ผ้าไหมไทยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และสร้างมูลค่าเพิ่มเผยแพร่สู่สายตาชาวต่างชาติ ภายในงานยังมีโชว์ชุดผ้าไหมจากผู้เข้าร่วมกว่า100ประเทศ นิทรรศการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบูธแสดงสินค้า และจำหน่ายผ้าไหมอีกด้วยค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมในเพจ YouTube Celebration of Silk Facebook Page มาดามอารี Community เลิศๆสำหรับคนเก๋ และอย่าลืมติดตามภาพบรรยากาศที่ NBT Connect และ NBT2HD จะไปเก็บมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ รอเลย และนี่คือ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ NBT Connext ด้วย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ร้อนรอบโลกกันครับ